สวัสดีค่ะผู้ชมคะตอนนี้นะคะ Mae Sri Rita ก็มาพบเพื่อนแล้วนะคะ ใครคะ my brother Oh my god
Hi, how are you? Happy Saturday.
Happy Saturday ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมอะไรคะ
Hiya.
ฮายาอยู่ใจกลาง
Brand new in Ybor City.
Brand new Ybor City
Just open one year.
One year นะคะ ตอนนี้
Come on, we go upstairs.
We gonna go upstairs, yes.
How you look like? How many party we going good?
We gonna go party, alright, you gonna go. อันนี้นะคะ ก่อนจะเราจะขึ้นไปนะคะ เห็นบาร์ไหมคะ โอ้โห แบบว่าหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรนะคะ มีไก่ด้วยนะคะ มันคือ rooster หรือเปล่าคะนะคะ มีไก่เป็นสัญลักษณ์นะคะท่านผู้ชมคะ ด้านนี้นะคะไหนๆนะคะ เราก็มาแล้วนะคะ ขอชมบรรยากาศของโรงแรมท่ามกลางใจกลางอีบอนะคะผู้ชมคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมคะอันนั้นผู้ชมคะน้ำใสนะคะโอ้ยบรรยากาศนะคะโรแมนติกมากเลยนะผู้ชมคะ
There was the parking.
อ่ะ
Before the parking, they built. No, it's parking here before.
อ๋อ before used to be parking here นะคะ
Parking.
โอ้โห
$10 for hour parking.
Oh my god, now change to be swimming pool.
Yeah.
บรรยากาศสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศของ yeah, oh my god นะคะ ตึกสวยมาก บรรยากาศสวยงามมากนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ วันนี้เรามาชมโรงแรมนะคะ กับ my brother นะคะ โรงแรมอยู่ท่ามกลางของ Ybor City อ้าวเร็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 วว้าวอ้าว yeah, we make it, we make it, yes.
Sorry, guys, if I could actually have at least three guests step outside.
All right, now we in the elevator.
No. Hey girl, we guys from here?
I'm from Oregon. I'm here for my birthday.
เอาละค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ fourth floor เราจะเข้าไปที่ห้องนะคะ What's the room? เราตามไปนะคะ
456.
ตามไปค่ะ ตาม my brother ไปนะคะ
ตาม ไปเลยไปเลย
โอเคค่ะ เราไปกันนะคะที่ห้องนะคะ ห้องนี้นะคะโรงแรมนะคะอยู่ใจกลางของอีบอนะคะเป็นโรงแรมเปิดใหม่เลิศมากนะคะ
เลิศ
My brother มาเปิดอยู่ที่นี่นะคะเพื่อ
Even $500 no room tonight.
No room tonight, book
$500 net net net.
all book จริงนะคะอื้อหือคืนนี้นะคะ my brother นะคะ
Ooh, ooh.
โอ้โหแต่
Oh my God, you coming?
Oh my god.
Hi everybody, my name is Rita. Nice to meet you. Hi Uncle Sam. Nice to meet you.
Monica.
I'm Rita.
Nice to meet My sister, Rita.
Hi. Hi.
Ah.
Hi. Hi, Uncle Sam.
Hey, how you doing?
Yeah, good.
Oh my God, I walk downstairs, she walk in. Oh my God.
<laughs>
Darling, over here. Come on, come on.
Ooh, outside. สวยงามค่ะ Oh,
Hey, oh, it's my sister, my sister.
hi. Hi. I'm Rita. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm Rita.
Darling.
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ
Look at that, look at that, look at that. How bad.
ตอนนี้นะคะ we can look downstairs นะคะ โอ้ parade นะคะ เพราะว่า we miss like หลังจากที่โควิดประมาณ 2 ปีนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า เป็นการ parade ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแม่ศรีต้องระวังนะคะ ไม่ให้กล้องตกไปไหนนะผู้ชม อยู่บนโรงแรมใจกลางของ Ybor City นะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็เห็นขบวนอย่างชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมคะ เป็นยังไงบ้างคะผู้ชมคะ ชอบไหมคะท่านผู้ชมคะ ยังมาทันนะคะผู้ชมคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Mae Sri Rita ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ Mae Sri Rita อยู่ที่ Ybor City นะคะ อยู่ใจกลางโรงแรมนะคะ ตรงกลางเมืองของ Ybor นะคะเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะคะ Stay with my brother นะคะ Brian นะจ๊ะ